เพื่อนๆค่ะ no effect no effect <laughs> แป้งสุริพรค่ะ แป้งสุริพรมาดีแท้ มาดีโพดดีเหลือแท้พี่น้องป้องไปจ๋า ลูกๆเต้าๆ พี่ๆน้องๆจ๋า เนี่ยครูเอลิสไปเบิดมือเบิดคำมือนี่ค่ะ ไปนั่งรถไปแล้วก็กลับมากลับมาบ้านแล้วก็หนาวลมพัดวีวีหนาวไปเบิดมือเบิดคำแต่งหน้าข้างเดียวค่ะ แต่งหน้าข้างเดียว แป้งสุริพร บ่ กระทบกระเทือนบ่มีหยังเกิดขึ้นเลยค่ะบ่ไหลบ่เยิ้มคือคุ้มมันคุ้มเหงื่อกันน้ำได้ แต่ว่ากันน้ำก็คืออันนั้นได้เลยค่ะมือนี่ แต่ว่าล้มถ้าเป็นแป้ง ลมพัดมานี่หน้าเฮาก็ตึงหน้าเฮาก็ด้าน อันนี้หน้ายิ่งนุ่มนุ่มนุ่มเบิ่งดูค่ะหน้ายิ่งนุ่มนุ่มแต่งหน้ามื้อเช้านี่หน้านุ่มนุ่มหน้ายังเนียนกิ๊บอยู่คือเก่ามื้อนี่สี่โมงยี่สิบสี่นาทีสิบหกนาฬิกายี่สิบสี่นาทีครูเอลิสแต่งหน้าแต่มื้อเช้านี่แต่มื้อเช้านี่แปดเก้าโมง ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่กลับมาไปร้อยเอ็ดเจ็ดย่าน้ำกลับมาบ้านยังหน้าเนียนกิ๊บคือเก่าแล้วก็อยู่บ้านก็ลมพัดวีวีค่ะทุกคนค่ะโอ้ยจะแม่นดีคักแน่อยากให้ทุกคนมาใส่ มาลองเบิงคือปิดฝาเนี่ยครูเอริส หน้ามีปัญหาระดับสิบค่ะ อีกคลิปมีปัญหาระดับสิบแต่ว่า เทคนิคก็คือเขาต้องลงรองพื้นก่อนจ้ะรองพื้นยี่ห้อใดก็ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะรองพื้นยี่ห้อใดก็ได้แล้วก็ปกปิดด้วยแป้งตัวนี้อย่างเดียวเลยบ่ต้องใส่แป้งบ่ต้องใส่อีหยังอีกอันอื่นเยอะแยะมากมายลงแต่รองพื้น ว่ายี่ห้อใดก็ได้ค่ะแล้วก็แป้งทับแค่นั้นเพราะว่าเขาสองวะสูวอสูงวัย ค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าเขาสูงไว้เนาะเขาก็ต้องใส่รองพื้นปิดแล้วก็ตัวนี้ทับโอ้ยเนียนกิบค่ะพี่น้องป้องไปค่ะตลับหนึงก็ได้โดนโดนอย่าคุยลิแต่งหน้าทุกมือทุกมือตลับหนึงยังได้เดือนกว่าเกือบสองเดือนค่ะแล้วก็ช่วงนี้บ่แพงบ่แพงค่ะทุกคนค่ะมีโปรโมชั่น จากสามร้อยห้าสิบเหลือร้อยกว่าบาทค่ะเพื่อนๆค่ะเหลือร้อยกว่าบาทอยากให้ทุกคนมาจับจองถ้าผู้ใดต้องการก็จิ้มลง ลิงก์นี่เลยค่ะมีลิงก์จิ้มลิงก์อย่างเดียวของสิเป็นส่งถึงหน้าบ้าน ทุกคนเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องป้องไปค่ะจิ้มอย่างเดียวบ่ต้องโอนเงินบ่ต้องหยังมีเก็บเงินปลายทางจ้ามีเก็บเงินปลายทางของสิไปส่งฮอดหน้าบ้านแล้วจังยางมายื่นหมูยื่นแมว จ่ายเงินกันยื่นหมูยื่นแมวจ่ายเงินกันรับของจ่ายเงินไปเขาบ่ต้องโอนจังสั่นจังสี่รุ่นสวเราโอนกับบางคนก็บ่ค่อยเป็นเนาะค่ะบางคนก็บ่ค่อยเป็นก็ต้องให้ลูกให้หลานบัดนี้ก็คือรับของหน้าบ้านเลยจ้าถ้าผู้ใดอย่าลืมจิ้มลิงก์นะจ้าบาย